สวัสดีครับผมช่างนนท์ครับงานวันนี้ก็จะเป็น งานครับจอติดรหัสนะครับ
อ่ะ
ตัวนี้ลูกค้า ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่มานะครับ แล้วก็ เครื่องติดรหัสนะครับ เผลอไปใส่รหัสไว้นะครับ งานนี้ก็นะครับวันนี้ลูกค้ามาจาก
หมาบ้านนี้ครับ
ราชบุรีนะครับขอบคุณลูกค้ามากครับ
แป๊บนึงครับ
ก็นี้
อะไร แป๊บนึง
รุ่นนี้จริงๆก็ เพิ่งเคยถอดเหมือนกันนะครับตอนนี้เพราะว่าก็ถอดไม่ยากครับตัวนี้นะครับ แกะ จริงๆมันก็จะมีแนวทางเยอะนะครับในช่อง YouTube นะครับที่ทำกันไว้นะครับ
แกะยังไง
ถอดก็จะประมาณอย่างนี้นะครับ
ฮะ
ก็
แกะยังไง
เผื่อท่านใดนะครับ ไม่ใช่เฉพาะรุ่นนี้นะครับ คือทุกรุ่นนะครับ ลูกค้านะครับ จอที่ติดรหัสนะครับ ต้องแก้นะครับ ต้องล้างเครื่องนะครับ ก็ส่งมาได้หรือว่าจะมาเองก็แล้วแต่ลูกค้านะครับ
ตรงที่ถอด
ครับการถอดก็จะประมาณนี้นะครับ ดูตามคลิปได้เลยนะครับ เพราะว่า
ไม่ใช่น็อตเหรอ
บางช่วงบางตอนก็ไม่ได้ถ่ายไว้ทุกขั้นตอนนะครับ ก็เผื่อท่านใดที่ยังไม่เคยแกะเป็นแนวทางนะครับ ก็สำคัญตัวนี้นะครับ ตัวชุดแกะนี้สำคัญมากนะครับ ช่วยได้เยอะนะครับ
ดู
รุ่นนี้ก็ถอดน็อตแค่2ตัวนะครับ
<laughs> ไม่ได้เลยครับ
ก็จะแกะประมาณนี้นะครับ ตัวกาบพลาสติกด้านข้าง4ชิ้นนะครับ แล้วก็ถอดน็อตเบอร์8 2ตัว แล้วก็ถอดวิทยุออกมาได้เลยนะครับ อันนี้ลูกค้ามี
ครับ
ติดตั้งจอเป็นจอ Kenwood ตัวนี้จะเป็นรุ่น 5180S ตัวนี้รุ่นใหม่แล้วนะครับ ตัวนี้ นะครับ ลูกค้าก็ ใช้งานอยู่นะครับ ดีๆ แบตหมดนะครับ ก็เลย ไปเปลี่ยนแบตเตอรี่ก็ อาจจะลืมสำรองไฟนะครับ
อันนี้ทำงานที่บ้านอย่างเดียวเลยเหรอคะช่าง
ใช่ครับ
ดีเนาะ ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องอะไรสบาย
มีเหมือนกันครับ
มีเหรอคะ
มีครับ หน้าร้านก็ต้องมีเหมือนกัน
แล้วหน้าร้านกับออนไลน์ทางไหนดีกว่ากันนะคะพี่
เออ ก็ต้องสองอย่างครับ
ช่วยๆกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ขับรถมาจากราชบุรีเลยนะเนี่ย
<laughs>
ชั่วโมงครึ่ง
ของไอ้ควง
ครับหลังจากนะครับ ถอดน็อตนะครับเบอร์ 8 2 ตัวใต้เครื่องเสร็จแล้วก็ นะครับก็ดึงออกมาปกติครับ ที่สำคัญก็ถ้าเป็น จอที่เปลี่ยนแล้วนะครับ ก็เป็นไปได้ก็ถ่ายคลิปไว้นะครับ
ครับไปติด
หรือว่า เพื่อจะจำ ชุดปลั๊กต่างๆนะครับ เวลาเสียบกลับก็ จะได้เสียบเข้า แล้วก็ใช้งานในระบบเดิมที่ลูกค้าใช้งานอยู่นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ แต่ งานนี้ก็จะมีเก็บสายให้นิดหน่อยนะครับ เพราะว่า บางอย่างอาจจะ อันนี้เป็น control พวงมาลัยนะครับ โอเคก็จะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ ขึ้นมาทำที่ห้องช่างก็นะครับ ล้างเครื่องนะครับทำให้เรียบร้อยนะครับ เสร็จก็ test นะครับ ลงโปรแกรมเสร็จ test ลอง test ว่าใช้งานจริงได้ไหมนะครับ ลอง ก่อนที่จะประกอบลงรถนะครับ ก็ เนี่ยครับโลโก้มาแล้วนะครับ แล้วก็กดเล่นแผนที่ได้นะครับ ใช้งานได้ปกตินะครับเรา ทดสอบใช้งานเบื้องต้นก่อนนะครับ ก่อนจะประกอบลงรถนะครับ ตัวนี้จอชัดมากนะครับ ตัวนี้เป็นจอกระจกครับ จอคาปานะครับ แล้วก็ได้เรื่องของแผนที่นำทางการมินนะครับ แล้วก็ มีบลูทูธ Audio แล้วก็ จริงๆ ระบบตัวนี้มันเป็นรุ่นใหม่ก็อาจจะยังไม่ได้ ลงลึกรายละเอียดครับ ผมเองก็ไม่ค่อยได้ใช้นะครับเสียบกลับเข้าระบบเดิมนะครับ เก็บงานนะครับ ทีนี้ถ้าเรามีถ่ายคลิปไว้หรือว่า เรามีการ mark สายมันก็จะง่ายนะครับ ก็ใช้เวลาคลำอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้เพราะว่า อีกร้านหนึ่งติดตั้งอีกคนหนึ่ง ถอดประกอบมันจะต้องทำยังไงก็ได้ ให้ใช้งานเข้าระบบเดิมของลูกค้านะครับ ก็ นี่ก็ขอบคุณนะครับลูกค้านะครับ ที่มาจากราชบุรีนะครับ ลูกค้า อันนี้เป็นCivic นะครับ Honda Civic 2 ปี 2019 น่าจะเป็นรุ่น EL นะครับ แล้วก็ เป็น Minor Change มั้งครับตัวนี้นะครับ มัน มีกล้องมองด้านข้างด้วยนะครับ ตัวนี้ครับ มีกล้องมองด้านข้างฝั่งซ้ายมือนะครับ ก็ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ บางตัวมันก็จะมีกล้องรอบคันไปเลยนะครับ อันนี้ครับนี่ครับ ก่อนหน้านี้มันจะเข้าระบบไม่ได้นะครับ เพราะมันติดรหัสนะครับ ตัวนี้ สำคัญก็ ถ้าติดรหัสมันก็ใช้อะไรไม่ได้เลยนะครับ ลูกค้าก็ แก้ไขให้ลูกค้าเรียบร้อยนะครับ ก็ขอบคุณลูกค้านะครับที่ แวะมาที่บ้านนะครับ ก็ เนี่ยฮะเรียบร้อยแล้วก็เก็บงานประมาณนี้นะครับ โอเคนะครับ ท่านใดนะครับสนใจงานซ่อมนะครับ เครื่องติดรหัสนะครับ จอเสื่อมนะครับ หาแวะมาที่บ้านก็ได้หรือจะส่งนะครับมีเคอรี่ไปรษณีย์ได้หมดนะครับ ส่งมานะครับ แล้วก็
ไก่ไหม KFC เปล่าเนาะ
เสร็จแล้วก็สามารถส่ง
กิน KFC เลยกินพิซซ่าเนาะ
ไปส่งกลับให้นะครับ เดี๋ยวนี้ราคาไม่สูงนะครับในการขนส่งนะครับ
ไม่ว่างไปกินอะไร เดี๋ยวจะไปส่งของ
แล้วก็การ packing นะครับ ทางเราก็ นะครับสำคัญเน้นเรื่องการ packing ครับ
พอพอ พอพอ
อาจจะไม่ให้สินค้าของลูกค้าแตกหักนะครับ ครับ เสร็จก็จบลงด้วยดีครับ ตัวนี้เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกคิดว่าก็ กังวลอยู่ว่ารุ่นใหม่ๆ มันจะแก้เหมือนกันไหมนะครับ แต่จริงๆก็คือ ทำเหมือนกันหมดที่เป็นระบบของ Kenwood นะครับ เสร็จแล้วก็ประกอบกับประมาณนี้นะครับ ดูภายในดูหรูเหมือนกันนะครับตัวนี้นะครับ โอเค ขอบคุณลูกค้ามากๆครับที่แวะมานะครับ ท่านใดสนใจก็เบอร์โทรตามนี้นะครับ งานซ่อมทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ